สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาทำ ยานะครับกำจัดยุงนะครับ หรือจะป้องกันยุงนะครับ ก็โดยการใช้ของในครัวเรือนเรานะครับ ง่ายๆนะครับ ส่วนผสมเราก็จะมี นี่ครับ น้ำตาลทรายนะครับสามช้อนโต๊ะนะครับ เศษสบู่นะครับ ประมาณสามช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ เราก็จะหั่นบางๆแบบนี้ครับ เพื่อที่จะ ง่ายต่อการละลายนะครับ จากนั้นใช้น้ำส้มสายชู หนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ น้ำเปล่าสามช้อนโต๊ะครับ เดี๋ยวเรามาผสมส่วนผสมกันเลยนะครับ นะครับ วิธีนี้เหมาะสำหรับ บ้านใครที่ยุงเยอะๆนะครับ แล้วก็ที่จะขาดไปได้ก็คือ เป็นกระป๋องน้ำอัดลมนะครับ หรือกระป๋องกาแฟหรือกระป๋องแบบนี้ก็ได้นะครับ หนึ่งกระป๋องนะครับ ครับแล้วก็ เทน้ำส้มสายชูเลยนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำเปล่านะครับ หรือน้ำสะอาดนะครับสามช้อนโต๊ะนะครับ ครับมันจะได้แล้วก็ทำการ ทำให้เขาละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ นี่ครับ เราก็รอให้สบู่นะครับโดนน้ำแล้วก็ให้เขา ยุ่ยนะครับ ให้ละลาย ผสมกับ น้ำตาลทรายนะครับ ให้เป็นน้ำนะครับ ก็จะมีหลายๆคนนะครับ ตั้งคำถามมาว่าทำไมวิธีนี้ถึงเป็นวิธีที่ ไล่ได้และก็ให้ผลดีนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าสำหรับน้ำตาลทรายนั้นจะมีกลิ่นและมีรสชาติของความหวานอยู่นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวที่คอยดึงดูดยุงให้เข้ามาติดกับที่เราทำเอาไว้นะครับ ก็คือถ้ายุงได้กลิ่นของสบู่นะครับกลิ่นหอมของดอกไม้นะครับ เขาก็จะมาแล้วก็ลงไปใน กระป๋องเรานะครับ ทำให้ลงไปแล้ว ยุงโดนน้ำนะครับ ก็บินขึ้นไม่ได้นะครับ ก็ทำให้ตายนะครับ และในส่วนของน้ำส้มสายชูครับกลิ่นของน้ำส้มสายชูแล้วเป็นตัวช่วยในการจัดการยุงได้อย่างดีนะครับ โดยเศษสบู่จะเป็นด่างนะครับ ไม่ถูกกับยุงนะครับ เมื่อได้บินเข้ามาตกอยู่ในกระป๋องของเราแล้วนะครับ ก็เจอกับน้ำสบู่นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตออกมาได้นะครับ ทำให้ตายอยู่ในกระป๋องเลยนะครับ นี่ครับก็ ถึงเป็น วิธีการกำจัดยุงได้ดีนะครับ วิธีนี้ ผมก็จะรอให้สบู่ละลายนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่สบู่เราละลายจะหมดแล้วนะครับ ก็ถ้าละลายยังไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเขาก็ ไปละลายอยู่ข้างในนะครับ เราก็จะเทใส่ กระป๋องเลยนะครับ ครับใส่ไปให้หมดครับ ครับหลังจากที่เทลงไปนะครับ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะเอาไปวางไว้ตามที่ยุงอ่ะชุกชุมนะครับอย่างเช่นใต้ตู้อ่ะใต้โต๊ะเรานะครับ แล้วยุงเขาได้กินนะครับเขาก็จะมานะครับ ลงไปในรูนี้นะครับ ทำให้ยุงตกไปนะครับเปียกน้ำนะครับ แล้วก็ทำให้ยุงตายในที่สุดนะครับ นะครับเราก็จะวางไว้ใต้อ่าโต๊ะทำงานเราก็ได้นะครับ ตั้งทิ้งไว้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วยุงเขาก็จะบินมาลงนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่ออ่า หลายๆท่านนะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับ ได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ